สวัสดีคุณผู้ชมครับ ผมอภัยนาเพงทีมงานรักบ้านเกิด .com ครับ วันนี้พาคุณผู้ชมมาพบกับคุณพ่อประสิทธิ์บุญแก้วครับ เกษตรกรรางวัลสำนึกรักบ้านเกิดประจำปี 2551 จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งท่านมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการทำเกษตรผสมผสานครับ วันนี้จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเด็ดยอดเบญจมาศเพื่อเพิ่มปริมาณจำนวนดอกให้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นครับ ซึ่งท่านเองเนี่ยมีความยินดีที่จะนำเสนอผ่านทางเว็บไซต์rakbankerd .com คุณพ่อประสิทธิ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ นะครับผมประสิทธิ์บุญแก้วนะครับจะขอแนะนำเกษตรกรนะครับผู้ปลูกเบญจมาศ จำหน่ายนะครับก็คือขั้นตอนการปลูกนะครับ ในช่วงที่ท่านเห็นในรูปนะครับหน่อยๆนี่ปลูกใหม่ๆนะครับอย่างหน่อยๆนะครับก่อนจะเด็ดก็ให้ดูความสมบูรณ์ของต้นนะครับ
คุณพ่อครับต้องใช้เวลาโดนปานใดครับที่จะต้องมาเด็ดยอดเพื่อเพิ่มปริมาณจำนวนดอกครับ
คือตั้งแต่มือปลูกมานะครับอย่างหน่อยนะครับอย่างหน่อยนี่ก็คือถ้ามันสมบูรณ์แห้งเขาก็เอา15มื้อนะครับถ้ามันบ่สมบูรณ์แห้งเขาก็20มื้อก็เบิ่งจากพื้นดินนะครับ สูงจากพื้นดินขึ้นมาประมาณ25-30เซนนะครับที่มันเขาก็มาเด็ดประมาณนี้นะครับ
ครับ
เด็ดประมาณนี้ จากปกติดอกไม้ถ้าเฮาบ่เด็ดนะครับบ่เด็ดมันใช้แค่ดอกเดียว
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีหนอนเจาะเรื่องสิมันก็สิบ่ได้ผลผลิตเลย
ครับ
นะครับ อันนี้เฮาก็จะได้อยู่ประมาณ6-7ดอกนะครับ
หลังจากเด็ดช่อเด็ดปลายมาแล้วนะครับ
ครับ
มันจะเพิ่มปริมาณช่อดอก
ประมาณลักษณะนี้นะครับ อันนี้คือสิได้อยู่นี่ตัวนี้ก็คือจะได้อยู่7ดอกนะครับ หลังจากเขาเด็ดยอดนะครับ
ครับ
มันจะใช้เวลาอยู่15มื้อมันก็จะมาถอดยอดใหม่
ครับ
นะครับ หลังจากมันถอดยอดก็ประมาณขนาดนี้แล้วนะครับ ประมาณ3-4นิ้วเขาก็มาแต่งนะครับ มาแต่งข้างล่างมันออก นะครับมันก็โหดออกจังซี่นะครับยอดมันที่มันบ่สมบูรณ์เราก็แต่งออกให้เหลือแต่ยอดที่สมบูรณ์นะครับ เราก็จับทางบนมันนำนะครับย่านต้นมันหักที่เขาแต่งออกแล้วตัวนี้ก็ยังใส่ประโยชน์ได้นะครับ เอาไปใส่ประโยชน์ได้เพื่อไปช่ำขยายพันธุ์ต่อ
เอาไปปลูกต่อได้
ครับ จากนั้นนะครับ นับแต่มือปลูกจนถึงมือตัดดอกนะครับนี่คือสวนผมนะครับ ประมาณ3 เดือนเศษๆก็ได้ตัดดอกนะครับ แต่ปกตินี่ดอกเดียวมันสิประมาณอยู่30ต้นต่อกิโล
ครับ
แต่ของผมนี่จะ8ต้นต่อกิโลนะครับบ่เกินนั้นต่อ8ต้นนี่คือการเพิ่มปริมาณเด็ดดอกนะครับ
วันนี้ทีมงานรักบ้านเกิด .com ก็ต้องขอขอบพระคุณคุณพ่อประสิทธิ์บุญแก้วมากๆเลยนะครับที่เสียสละเวลาและก็มอบองค์ความรู้เทคนิคดีๆให้กับทีมงานของเราในวันนี้ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับภาคการเกษตรกันได้ ผ่านทางเว็บไซต์rakbankerd .com ขอบคุณและสวัสดีครับ